สวัสดีครับก๊อบแก๊บครับ วันนี้พามาทำขนมจีบ กันเล่นๆนะครับ วันนี้ก๊อบแก๊บได้ออเดอร์จากโรงงานของก๊อบแก๊บเองนะครับมา ประมาณ ยี่สิบ กล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำขนมจีบไส้แตกกันนะครับ เทคนิคการห่อขนมจีบก็ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับสำหรับก๊อบแก๊บก็ห่อกันประมาณนี้นะครับ ใส่ ไส้ไปจุกๆเลยนะครับ ใส่เยอะๆนะครับ เราอยากกินแบบไหนเราก็ห่อให้ลูกค้าเราแบบนั้นเนาะ สำหรับก๊อบแก๊บก็จะใส่ล้นๆแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ออเดอร์เราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะไม่เยอะก็หมดถาดนี้แหละครับ สำหรับขนมจีบของก๊อบแก๊บนะครับ ที่ร้านของก๊อบแก๊บขายชิ้นละห้าบาทนะครับ แต่ว่าชิ้นละห้าบาทรับรองได้ว่า ลูกค้า ไม่ขาดทุน แต่พ่อค้า ไม่เน้นกำไรแล้วกันนะ กำไรพ่อค้าน้อยนะครับ ตอนนี้กำลังหัดทำขนมจีบอยู่นะครับ ขายมาประมาณ อ่า สี่ถึงห้าสัปดาห์แล้วนะครับ ขายเฉพาะวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์ก็จะทำไปขายที่ทำงานนะครับ ชิ้นขนมจีบก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มาแล้วเราก็มาต้มกันนะครับ ต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วก็เอาขนมจีบที่เราห่อไว้ ใส่ลงไปนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ก็ เอาแก๊สต้มประมาณไม่ประมาณนะครับ หกนาทีขึ้นไป หกถึงเจ็ดนาทีนะครับ แปดนาทีแล้วแต่ว่า น้ำเราจะร้อนขนาดไหนนะครับ ก็ไม่เกินแปดนาทีนะครับ หกถึงแปดนาทีต้มกันประมาณนี้นะครับ ต้มพอแผ่นเกี๊ยวเราออกใสๆแบบนี้นะครับ ก็ตักขึ้นมานะครับ เพราะว่าไส้ของเราก็จะเป็นหมูเนาะ หมูผสมหมูเด้ง พอมันสุกแล้วเขาก็จะ ลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ จริงๆขนมจีบเป็นอะไรที่ทำง่ายมากเลยนะครับ พอต้มได้เวลานะครับ ทุกคนเราก็จะมาตักกันขึ้นไปพักไว้แบบนี้ก่อนนะครับ มาแล้วเราก็มาห่อใส่กล่องนะครับ วันนี้เราขายกันกล่องละยี่สิบบาทนะครับ ห้า ไอ้สี่ชิ้นยี่สิบบาท ชิ้นแล้วก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ คงจะใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า แผ่นเกี๊ยวหนึ่งแผ่นเขาก็ห่อได้ขนาดนี้เราก็ใส่ไปล้นๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราก็ต้มกันสองชุดนะครับ สามกับชุดที่หนึ่งนะครับ เราไปส่งลูกค้ากันทั้งหมดประมาณยี่สิบกล่องนะครับวันนี้ ถ้าดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจในก๊อบแก๊ปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามก๊อบแก๊ปไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าโอกาสข้างหน้าเราจะพามาดูสูตรการ ทำไส้ขนมจีบกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย